หน้าคุกเขามีบ้างปะ
ผมอยู่
เอาละ
หน้าบ้านเขาไม่มีใช่ไหม
กำลังกลับ
เอาแล้วเย็ดแม่ชนแล้ว
ผมกำลังเคลื่อนไป
เขาชนเราแล้วเหรอพี่
กำลังจะเขาเร่งมาแล้วใช่เหรอเราทำอะไรอยู่
เรากำลังเคลียร์เรื่องเกาะส้มพี่เห็นยังอยู่บะอยู่ตู้อยู่เลยมั้งตู้2.0อ่ะ
แล้วก็เฮียแล้วแหละแล้วก็เฮียแหละเพราะเขากำลังชนแล้ว
จะชนภายในไม่ถึง1 นาที
ใช่ครับอีกไม่นานแล้วครับเขาอยู่หน้าคุกใหญ่แล้วครับกำลังถึงหน้าคุกใหญ่แล้วอีกนิดเดียวอยู่ไฮเวย์อะ
แยกอยู่เลยพี่
ถามจริง
ใช่พี่ดำอยู่ในเมืองอยู่เลย
โอ้โหเย็ดแม่โอ้โหงั้นชนแล้วว่ะเราอยู่หน้าคุกใหญ่ชนแล้วครับชนแล้ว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 
อยู่หน้าคุกล้อ
แม่เย็ดเอ้ยโอ้ยดีนะเขาเบรกดีนะเขาคุยกับว่าเขาหยุดก่อนเขาหยุดก่อนแต่เขาเห็นว่าเรามา เราก็เห็นว่าเขามา
เขาไม่เอาโชคดีจัด
ใช่เขาไม่เอา
หนีก่อนหนีก่อน
ใช่นี่ดีนะที่เขาไม่เอาถ้าเขาเอายุ่ง
ผมสปอยช่องไอแวนด้วย
โอ้โหเพื่อนเขา cast ด้วยไอ้ฝั่งอาร์เทน่า cast
เฮียจังหวะดีแล้วเรา
แม่จังหวะดีสัตว์อะช็อตเนี้ย
อยู่กับจี
ต้องเล่นละต้องเล่นละ
เฮ้ยยังไม่ timing โชคดีสัตว์
ผมถึงแล้วลงสะพานแล้ว
เขาตั้งแล้วนะยังไง
เขาหาเราอยู่นะเว้ยมึงจะเข้ามึงก็เข้า
เข้าเลย
รอให้เขาชนเสียเปรียบ
ไปชนเลยไปชนเลยไปชนเลย
ชนเลย
ไอ้หน้าชนแบบไม่พร้อมว่ะไม่รอเพื่อนแคไม่รอเพื่อนที่แคเข้ามาด้วยชนเลย
เขาน่าจะกลัวเสียเวลาแหละพี่
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ใช่เวลาบีบเวลาบีบ
ชนมันชนมันชนมันบัมมันบัมมันที่เป็นผมแดงอะบัมมันเยอะๆบัมมันเยอะๆบัมมันเยอะ
เขามีตัวเลือกไม่เยอะมาก
ใช่เวลาน้อยอ่ะเวลามันบีบอ่ะนะไม่ต้องเล่นกับเวลาอย่างเงี้ยกดดันตายห่า
เหมือนแบนโดนล็อก
เราอย่าล่วงเร็วก็พอ
ไม่เขาถูกเซตมาว่าจับพรมแดงครับเขาพยายามจะเอาพรมแดงชนพรมแดงแล้วก็ที่เหลือช่วยกันลุมยิงพรมแดง
เนี่ยนี่แบนโดนชนไม่กันหนึ่งเลยเนี่ยโดนปาซีคันลุมเลย
เฮ้ยมึงสั่งแทนดิเหล็กเล่นแทนดิ
รวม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 
มันล่วงเยอะมันล่วงเยอะ
อุ้ยเฮียเขาเราตกว่ะมันตก
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านด้วยกลับมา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 
ตกกลับไม่ได้ด้วยตกเพื่อนเราตก3คนเพื่อนตก4เพื่อนตก4แล้วไฟเลยด้วยเพื่อนตก4สั่งถอยถอยไม่ทันแล้วโดนจับ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันวันนี้เล่นด้วยกันนะ
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมารวมวิ่งกลับมารวม
เฮ้ยกลับมาหน่อยเรื่องกลับมาหน่อยเรื่องกลับมาหน่อยเรื่อง
โฆษณา
ขอเปลี่ยนมุมมองว่ะดูไอ้เหี้ยไกลดิคุมไฟอะ
กลับมาสู้กลับมาสู้
เรื่อง
สู้กลับไปสู้กลับไปหาเพื่อนสู้เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนสวย
ตอนนี้พี่หัวมันเด่นจัด
เบาเริ่มเอ้ยเบาเริ่มอยู่ข้างหลังนะ
เรียบร้อยแล้วอาร์เทน่าเข้าทางเราแล้ว
ใช่
น้อยมาก
น้อยยังวะพี่
เออน้อยมาก
เสียงหายเสียงหายชุบเพื่อน
ดูคนอาร์เทน่าเนี่ยมันน้อยจังวะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อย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 
พี่ทั้งเนี้ย
น้อยมากครับน้อยมาก
ไอ้เหี้ยกูก็อยู่ในเมืองนี่หว่า
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
เนี่ยน้อยอันนี้คนน้อยเลยดูคนดิ
ดูน้อยมากเลย
ใช่ครับน้อยน้อยน้อยมาก
หน่อยจอนคอนต้าเห็นป่ะตรงกลางเห็นป่ะจอน
เกินไอ้จากความแดงเยอะเกินไม่มีคนเล่น
เฮ้ยมาปิดตรงหลังหน่อย
ชนะได้เยอะ
ดูไว้ดูไว้มาข้างหลังหน่อยดูไว้มาข้างหลังคนนึงดูไว้มาข้างหลังคนนึง
โหคนน้อยเลยเฮีย
ข้างหลังคนนึง
ไอ้คุณจอดข้างมึงยิงมาดิเฮีย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไม่เจ็บไปโดนโดนตกไอ้สัตว์
ล่วงคอนิต้าล่วงคอนิต้าล่วงคอนิต้าล่วง
ไว้ขึ้นรถแทนยิงมาอีกยิงมาอีกยิงมาอีกลงมาลงมาอีกลงมาอีก
หน่อยกับเล่งหลังหน่อย
โอ้ยเหี้ยกดผิดไปโดน
ดูไว้เล่นดูไว้กับเล่งหลังหน่อยดูไว้หมดแล้วหมดแล้วได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วหมดแล้วหลงหมดแล้วหมดแล้ว
ทำไมมันน้อยจังวะมันหายไปไหนหมดวะ
เหมือนจะเป็นปืนบนรถเยอะมั้งพี่
ให้มันชุบเพื่อนมันชุบ
อ๋อเหรอเขาถูกเซ็ตมาเหรอ
มันน้อยมาก
แต่มันก็ดูน้อยมากๆเลยนะมันดูน้อยมากๆแค่3
ๆ
ถึง 4 คนเหรออ๋อเขาแค่3 ถึง 4 คนเหรอ
แคสเยอะ
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าขับมาถึงเขาแคสเลยเอพีเขาน้อย30
นิ่มป่ะพี่นิ่มป่ะตัวนี้นิ่มป่ะผมเตะพี่เอาเลยใจเย็น
เยี่ยบอลหัวขาดเลยสัตว์
ใครไม่ทำอะไรถือศพเลย
ถือศพเลยถือศพเลยถือศพเลย
แสดงว่าเขาไม่ได้ใส่โค้ดของเซิร์ฟไป
ยิงคนนึงเนี่ยยิงคนนึง
ทำไมไม่มีคนยิงวะเย็ดแม่มึงคุยกันยังไงวะกูโคตรงงเลยมันยากตรงไหนวะเนี่ยมึงไม่คุยกันเลยวะ
มันเป็นโค้ดที่เวลาเข้า section แล้วมันไม่กระชากเว้ย
ไอ้ชู
ที่แอดมินเขาเคยแจกใน Discord นั่นแหละเวลาเข้า section แล้วมันจะไม่กระชาก
ไม่ต้องยิงเลยได้ป่ะ
มึงยิงแล้วมาเชซาบ
ยิง
เย็ดแม่ยิงแล้วมาเชซาบออก
ที่เหลืออย่างล้ำอ่ะ
ยิงเรามาเชซาบ
ตายเหรอวะ
ไอ้เอาศพไปหน่อยศพไปหน่อยศพไปหน่อย
เป็นไงบ้าง
อยู่ไหนไอ้จงอยู่ไหนเพื่อน
นะครับฝันร้ายไทยเดนจ่อนะครับจ่ออยู่พุ่มข้างๆ
ก่อนซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนครับ
อยู่หน้ารถพี่ ผมว่าเขาโฟกัสเป็นลุงผมแดงเราเยอะเกินปะอันเนี้ยพี่
อาจจะด้วย แต่คนในวอลเขารอดออกไปมีแค่3 คนเองนะ
มีบทไล่เคสอยู่
คนไม่ครบเว้ยน้อยดูก็รู้แล้ว
พี่ก็ว่าคนเขาไม่ครบด้วยเพราะว่าคนเขาน้อยมาก
ๆถ้าแคสไป
ไอ้จอนมึงคุมกลุ่มใหญ่แทนกูได้ปะเดี๋ยวกูไปอุ้มได้ปะ
ไปกา
ๆถ้าเอาว่าเหมือนไฟนี้เอามาหม่งเลยอะหม่งแล้วอะไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วสู้ไม่ได้แล้วคนน้อยมาก
ได้เอามามีเอาเก๋ๆไม่ต้อง
เนี่ยพอดูที่เราจับแล้วคนที่ไม่ได้จับศพก็ยังเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวห่อพร้อมกันนะเดี๋ยวห่อพร้อมกันนะ
3 4 5เราไม่ถือศพตั้ง5 คนเลยนะที่พี่ดูอะเนี่ยคุณไม่ถือเกียร์ไม่ได้ถือชาลีไม่ได้ถือจอร์จก็ไม่ได้ถือ 3 คนแล้ว4 คน
ผมว่าเขาคำนวณมาแล้วครับพี่ที่แบบเขาต้องสู้
เวลาไม่ได้นะ
ใช่เขาอาจจะคำนวณมาแบบถ้าปิดตอน 4 ทุ่ม 40อย่างน้อยแบบตอน 20ถ้าแบบอาจจะไวกว่านั้นนิดนึง
มันน้อยกว่า4 คนแล้วเขาเจอแก๊งแบบ tier แบบว่าเอาพูดตรงๆคือเขาเจอแก๊งแบบอย่างแก๊งระดับเราเขาว่ามันยากนะเว้ย4 คน
ผมว่ามันทำอะไรไม่ได้พี่
น่าจะทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้จริงครับพี่
ดูดิเนี่ย4 คนน่ะเรายืนไม่ได้อุ้มใคร5 คนน่ะ5 คนน่ะ
ยังไงคือยังไงแบบว่าถ้าเขาไม่ทำเขาก็แพ้ร้อยอ่ะถ้าเขาทำแล้วสุดแบบ
เผื่อมีพลิกแบบอ๋อแบบว่าเข้าใจเผื่อฟุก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 
เฮ้ยโอเวอร์ซาเวียไฟแยก
เพราะว่าเราแม่งไม่จำเป็นต้องเล่นกับเขาแล้วอะไรเงี้ย ไฟบังคับอันนี้
เฮ้ยโอเวอร์กับซาเวียไฟต่อพี่
ดูใครอ่ะ
พาวทะเลทรายดูลกนั้นเลยพี่
โลกนั้น
ซาเวียเยอะกว่า
พิมพ์ยังไงวะ
ไม่โอเวอร์ถ้าโอเวอร์โดนเพิ่มนี่จะช่วยเพื่อนยากมากเลยนะเนี่ย
เหี้ย
ส่วนใหญ่เป็นซาเวีย
ใช่มันมีแต่ซาเวีย
แม่ช่องมันชื่อเหี้ยอะไรวะ
แยก ROGUE พี่
ROGUE เจอละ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 
10ที่ซาเวียจะแพ้พี่
รอเหี้ยอะไรอ่ะเรียบร้อยหัวแตก
อย่างนี้ซาเวียก็น่าจะจบ
กำลังลวนซาเวียกำลังลวน
ถ้าอุ้มไม่หายแล้วโดนอุ้มสวนคือโอเวอร์ไม่ต้องคิดเยอะเลยอ่ะ
ใช่ชนะเลย
ชนะเลยขอแค่อุ้มสวนนะไม่ต้องแบบ
เอ้าโดนเพื่อนขึ้นรถไปเนี่ยเย็ดแม่ไม่มีคนชุบป่ะ
พี่ลำชุบพี่ลำมานี่
แยกเล่นจับซาเวีย
พี่ลำพี่แคนหรือว่าใครพี่ลำ
ฮะ
มาหน่อยมาหน่อย
อ๋อ
นาที6ไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้โหเย็ดแม่แม่ช็อตแบบว่าโดนขอบรถพอดีเรียบร้อยเพื่อนขึ้นรถ เรียบร้อยโดนขึ้นรถเลยซาเวียติดคุกเยอะไม่มีคนไปแหกด้วยมีคนยืนอยู่บนเสาไปไอเสาสามอะ เสาสามสามสี่คนอะ
ลาก่อนวัยรุ่น
GG well played เลยครับช็อตนี้
ซาเวียแพ้แพ้
แพ้แน่นอนแพ้แน่นอน
แพ้แน่นอน
แพ้แล้วแพ้แล้วใช่แพ้แล้ว
ถ้าแบบสุดท้ายไม่ได้ตัวหลุดคันแล้วไปหลุดเองอ่ะแล้วโดน
หลุดเรื่อยๆเนี่ยโอเวอร์ไม่เอาขึ้นรถเรื่อยๆเลย
โดนอุ้มสวนยังไงก็ไม่มีโอกาสชนะเลย
หมดเลยเฮีย
เรียบร้อย
เฮ้ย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 
โดนโฟกัสแล้ว
เนื่องจากเวลาเนื่องจากเวลาด้วยนะว่า
เวลาไม่ได้แล้ว
เวลา
ไม่ได้
สำคัญ
เวลามันกระชั้นชิดผมว่าเราเลยโดนแบบเล่นตั้งแต่ต้น ต้นลีอะโคตรบ่อยอะพี่
ใช่ครับ
พอทุกแก๊งมันมองว่าเวลามันสำคัญหมดอะ
ใช่ก็เปิดไฟแรกก่อนถึงเวลาก็ได้เปรียบแล้วอะ
ใช่มันเอาเลยอะเวลามาปุ๊บคือแบบเริ่มได้ปุ๊บแม่งใส่เลยแบบไม่ต้องรอ
เอ บล็อกตีหัวเย็ดแม่ข่วยเอ้ยแล้วไปยิงตัวไกลพอดีไอ้นัน ไม่แล้วมันไปยิงตัวไกลพอดีไม่ใช่นันยิงตัวทุบตั้งแต่แรกนะพี่ว่ารอด
ออกไม่ได้ออกเลยไม่ไหว
อยู่ไม่ได้
เรียบร้อยเลยเสียหมดเลยแพ้หมดเลย เรียบร้อยเลยครับแพ้แล้ว
พลาดจัดเลยศพยังไม่
แพ้
เย็ดไม่เสียดายจัดอะ
โดนตำรวจ
ไอ้ที่ได้ไปยิงตัวไกลพอดีที่ต้องทุบดอกเดียวไปเกิดเลย
ในเกมนะเดี๋ยวลงน้ำ
เรียบร้อยว่ะซาเวียเย็นแม่พี่กลับมาแพ้ และอุ้มพร้อมเราด้วย ปัญหาเลย หาย
รู้สึกมีเคสโนลินอยู่แต่ไม่รู้ว่าน้าตามอยู่หรือเปล่า
มันไม่ทันแล้วครับโดลินเข้าตู้ต่อให้โดลินเอาเข้าสองศพก็ไม่ทันแล้วแพ้แล้ว เขาแพ้แล้ว มันพร้อมเราด้วยไง
นอกเมืองตอนนี้ระวัง
แพ้แล้ว
แต่ซาเวติคุกนี่ว่ะ
ก็ไม่มีคนไปแหกไง
ศพไว้
ยืนที่คุกกี่คนนะสามปะ
เห็นสามมันช่องอยู่นะมีสาม
เนี่ยก็ฟรีไปแล้ว3คนเนี่ยยืนบนนี้ก็ฟรี3คนละ แล้วก็ปัญหาคือหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้แหกแล้วก็ได้อยู่ไปเลย25 นาทียาวๆ3คนเนี้ยอยู่คุกไปเร็วยาว
C8 อยู่หน้าบ้านมัน C8 อยู่หน้าบ้านมัน
โดดไปโดนจับใส่ซูเปอร์แม็กดูทรง
มันไม่เห็นกูนะ อยู่หน้าบ้านมันนะอาเทนา
มันไล่ช่วยสุดตัวแน่นอน
ตัวเดียวนะเกียร์มัน
ช็อตประสบการณ์นี่แหละผมว่า
กูมันไม่เห็นกู
โอ้มันเก่าเกมว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟอร์รี่ก็อยู่จะอยู่หน้าคุก
หนีไปก่อนเกียร์หนีไปก่อนใหญ่มันเห็นเกียร์ โดนจับ เพราะไม่มีใครช่วยนะตอนนี้เราอุ้มมันเยอะ
ถูกไอ้หลงพูดถูกเดี๋ยวขอดูคอนเทนต์แมนดิ
ยังไงสิ เต้น
มันเอาอีกแล้วปะอ๋อมันไม่เอาแล้วมันไม่ดื้อมันไม่ดื้อ
เต้นบ้านนากาเยอะมากเยอะมากๆอย่ามานะ
เรื่องถ้ามันพารถบักอ่ะมึงเก็บแล้วเดี๋ยวพี่พาไปเบิก
มันไม่ดื้อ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 
มึงเอาคมมาด่าเลยเหรอ
เนียนพี่มันเนียนอยากรู้มันเนียนจริงเหรอวะ
โอเค มันต้องเล็งตลอดเล็งเอามึงนี่ก็ดีลงมาไอ้นี่เดี๋ยวชี้นิ้วก่อนลงมาชี้นิ้วก่อน
นี่เป็นไงเป็นงานจัด
ผมแม่งบักว่ามอไซค์อ่ะ
มึงไปเบิกแลน้ำเงินมึงเก็บแล้วเบิกแลน้ำเงิน
ได้
เอ๊ะเก็บไปเลยเดี๋ยวพาไปเบิก
เงียบจังวะในวอลไม่เจอตำรวจเลยเหรอ
เฟอร์รี่อยู่หน้าคุกเฟอร์รี่อยู่
นี่ทำตัวเป็นต้นไม้
อยู่หน้าคุกใหญ่เลย
อย่าบอกนะว่าโซเกียเหรอ
ทำตัวเป็นผู้
มันทำตัวเป็นต้นไม้อยู่พี่ ทำตัวเป็นพุ่มไม้
แกแกล้งปะวะ
มันแกล้งเปล่าวะมันแกล้งเปล่าวะพี่อยากเริ่มอยากรู้แล้วมันแกล้งเปล่าวะ ไอ้ที่นี่มันแกล้งเปล่าวะ
กูรถกูว่าเดี๋ยวกูไปรับ
ทำไมเป็นคอนเทนต์แมนอะ
หนึ่งคนก็ได้
อะ มันทำตัวเป็นต้นไม้เขาดู
ก๊อปรถหาย
หรอ
คอนเทนต์แมนไหมมันบอกว่าทำตัวเป็นต้นไม้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมอไปสัตว์
ทำตัวเป็นต้นไม้
ใครนะไอ้เหี้ยฮานั่นแหละ
ร้อย
แม่ต้นไม้เท่าหย่อมต้นตีนหัวเข่า
ตีก็ไม่เตือนไอ้เหี้ย
เฮียดำรถหายอีกดีคอมโบ
ไปกันหลงก่อนไปกันหลงก่อนไปกัน
ไม่มีรถเหี้ยแม่เอ้ยชีวิต
ที่ไหนอะ เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
คือเค้กจังวะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบกับกูหัวเราะกันหัวฮาแบบ
แล้วมึงไม่บอกมาไหนบ๊อบไอ้เหี้ย
ไอ้คือผมคือผมกำลังจะพูดเลยแล้วมันแบบเหลือประมาณไม่ถึง2 วิอะพี่
เซนมันไม่ทันเลย
ผมจะสลับไม่ทันแล้ว
มันแค่สับที่อ่ะมันไม่ทันหรอกมันไม่
ไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ๆก็ลงปุ๊บปั๊บไปดิฮะ
ใช่ตอนแรกผมเขาจอดเขานึกว่าผมนึกว่าเขาใจ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไรแบบว่าแอบก่อนอะแล้วค่อย ลงแบบไม่บอกใคร
คืนเค้กชิบหายเลยเฮีย
รู้ละ
ชุดสอง
ไอ้เหี้ยบ๊อบบอกว่าไอ้เหี้ยดำลงแบบอยู่ๆก็ลงอ่ะ3 วิมั้งลงตอน3 วิมั้ง4 วิอ่ะ ใครจะไปบอกทันไอ้หน้าหี
3 วิ ไอ้เหี้ยช็อตนี้เหงื่อออกหัวเลยว่ะเหงื่อออกหนังหัวเลยสัตว์